อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
เอ่อก็ก็คงจะต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้แหละผมย้ำว่าเมืองทองเป็นทีมหนึ่งที่อดีตเคยใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องต้องเข้าใจว่าอ่ามันเหมือนมันเหมือนเราจะข้ามข้ามผ่านใครเราก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนแหละเพราะฉะนั้นก็ก็ก็บอกเลยว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุก ก็อยากจะให้เมืองทองมาเล่นเกมรุกแล้วกันนะเพราะถ้าอยากได้สามคะแนนก็เชิญเลยครับเพราะว่าชลบุรีณตอนนี้ผมย้ำนะฮะว่าต้องการอีกสิบคะแนน หรือเก้าคะแนนจากเดือนนี้แล้วก็จะได้หมดห่วงเรื่องของการตกชั้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เราต้องเริ่มนับหนึ่งที่สามคะแนนกับเมืองทองครับ
เกมที่จะถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับเราแน่นอนแหละครับเราก็ตามสไตล์ที่เราเล่นนะครับก็คือในในเรื่องของในเรื่องของเกมรุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฉะนั้นสิ่งที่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 ชลบุรีที่ที่เราต้องการจากชลบุรีก็คือสามแต้มนะครับ